สวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหกสิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนว่า Punk Records แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือแบตอึดๆความจำเยอะๆราคาย่อมเยาต้องนี่เลยครับผม Redmi สิบ สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมกับแรมสี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์กล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล ราคาในตอนนี้ก็คือ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใครสนใจนะครับผมลิงก์ก็อยู่ที่ใต้คลิปเด้อ
เอกน้อยเด้อสู
ต่อจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่บอนนี่นั้นได้เจอกับด็อกเตอร์เวก้าพังซึ่งสภาพของด็อกเตอร์เวก้าพังในตอนนี้มันเปลี่ยนไปจากตอนที่บอนนี่นั้นได้เจอกับเวก้าพังเมื่อนานมาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับหัวนายนะสมัยก่อนหัวนายเคยใหญ่เบ้อเริ่มเหมือนหลอดไฟยักษ์เลยไม่ใช่หรือไงเวก้าพังนั้นก็เลยตอบกลับไปอ๋อเผอิญช่วงหลังๆเนี่ยมันยาวไปหน่อยก็เลยเล็มออกนะซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นบอนนี่นั้นก็มีท่าทีโมโหอย่ามาพูดชิวๆเหมือนไปตัดผมมานะยะส่วนลูฟี่นะครับก็ไม่ได้สนใจที่พวกเขาคุยกันสักเท่าไหร่ซึ่งลูฟี่นี่กำลังเห่อกับรองเท้าดอนซูที่มันสามารถลอยได้แล้วเวก้าพังนั้นก็ได้พูดต่อจริงอยู่ว่าตอนที่ได้เจอกับเจ้าเมื่อสมัยก่อนโน้นส่วนสูงของฉันนี่เข้าขั้นสูสีกับเผ่าคนยักษ์ไปแล้วมั้งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นจินเบนั้นก็เลยพูดแทรกขึ้นมาฉันก็เคยได้ยินข่าวลือเรื่องความใหญ่โตนั่นมาเหมือนกันบอนนี่นั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเท่าบอลลูนเลยแหละแล้วเวก้าพังนั้นก็ได้พูดต่อที่จริงฉันน่ะกินผลโนมิโนมิโอ๊ยซึ่งในขณะที่พูดนะครับเวก้าพังเนี่ยก็เผลอกัดลิ้นตัวเองไปด้วยโอ๊ยเจ็บที่จริงนะฉันเป็นมนุษย์สมองที่กินผลโนมิโนมิเข้าไปทำให้ฉันสามารถจดจำความรู้ต่างๆได้โดยไม่มีขีดจำกัดแต่ยิ่งปริมาณข้อมูลมากเท่าไหร่สมองก็จะยิ่งบวมใหญ่ขึ้นมากเท่านั้นสมองฉันน่ะอัจฉริยะมาตั้งแต่เกิดแล้วและพอได้กินผลนี่ก็เหมือนติดคลังข้อมูลที่ไม่มีวันเต็มเข้าไปอีกด้วยเหตุผลนี้สมองฉันเลยเติบโตจนใหญ่ที่สุดในโลกและแม้แต่ตอนนี้มันก็ยังคงขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกวันเลยซึ่งเวกาพังนะครับพูดด้วยความภาคภูมิใจกับสมองอันใหญ่ยักษ์ของเขาซึ่งเมื่อลูฟี่ได้ยินอย่างนั้นลูฟี่นั้นก็เลยพูดแทรกเข้ามาแม้แต่ตอนนี้มันไปอยู่ตรงไหนหรอส่วนช็อปเปอร์นั้นก็ได้พูดขึ้นยอดเยี่ยมด็อกเตอร์เวกาพังเรื่องการแพทย์คุณก็เก่งเหมือนกันหรอเวกาพังนั้นก็ได้ตอบช็อปเปอร์กลับไปแน่นอนอยู่แล้วเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นนะครับก็ยิ่งทำให้ช็อปเปอร์นั้นรู้สึกทึ่งโห ส่วนทางด้านลูฟี่นั้นก็ได้หันมาพูดกับเวกาพังอ๋อลุงตัดหัวไปแล้วก็เลยโง่สินะเมื่อได้ยินถามอย่างนั้นนะครับเวกาพังนี่ก็ถึงกับตกใจตาสวดตาดุนออกมาจะดูถูกอัจฉริยะไปแล้วไว้เจ้านี่แอปเปิลนี่คือเสารับสัญญาณไงล่ะจงดูที่จุดสูงสุดของเกาะซะที่ด้านในของเปลือกไข่ยักษ์นั่นมีตัวหนังสือเขียนไว้ว่า Punk Records เห็นไหมล่ะนั่นแหละคือคลังเก็บสมองของฉันเมื่อลูฟี่ได้แหงนหน้าขึ้นไปมองเขานั้นก็ถึงกับตกใจ เหรอมันจะใหญ่ไปแล้วมั้งแล้วเวก้าพังนั้นก็พยายามที่จะอธิบายต่อเสาสัญญาณนี่ทำให้ฉันเชื่อมต่อกับสมองผ่านคลื่นจิตได้ตลอดเพราะงั้นจะอยู่ห่างขนาดไหนก็สบายหายห่วงก่อนหน้านี้พวกเจ้าได้เจอกับสาวน้อยคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าเวก้าพังใช่ไหมล่ะเธอคนนั้นคือร่างแยกของฉันเองบนเกาะนี้มีอยู่หกคนด้วยกันเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นนะครับลูฟี่นี่ก็มีท่าทีตกใจลุงเป็นนินจาเหรอแต่เวก้าพังนะครับก็ไม่ได้ฟังคำพูดของลูฟี่ที่พูดเพ้อเจ้อสักเท่าไหร่แต่ละคนต่างก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีองค์ประกอบสำคัญของฉันอยู่ในตัวเมื่อเอาหกคนมารวมกันก็จะได้เป็นบุคลิกภาพของตัวฉันหนึ่งคนพอดีแต่พอแยกกันอย่างนี้ก็เท่ากับมีแรงงานเพิ่มหกเท่าละนะเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นนะครับลูฟี่นี่ก็เหมือนจะยังคงไม่ค่อยเข้าใจพูดอะไรของนายเนี่ยแล้วในฉากนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำร่างโคลนของเวก้าพังทั้งหกหมายเลขศูนย์ห้าแอสตราดดุดันหมายเลขศูนย์สามเอดิสันช่างฝันหมายเลขศูนย์หนึ่งชากะเที่ยงธรรมหมายเลขศูนย์สองลิลิตชั่วร้ายหมายเลขศูนย์สี่พีทาโกรัสปัญญาหมายเลขศูนย์หกยอกหิวโหยทุกๆวันพวกเขาจะมาเชื่อมต่อประสบการณ์และความรู้กันหนึ่งครั้งผ่านทางพังเล็กคอสนิสัยกับหน้าที่ของทั้งหกคนนั้นไม่ซ้ำกันเลยทำให้ประสบการณ์ของพวกเขาแต่ละคนมีค่าเป็นอย่างมากซึ่งลูฟี่นะครับยิ่งฟังก็ยิ่งงงส่วนท่านจินเบนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาทุกคนใช้สมองก้อนเดียวกันหรือเป็นโลกที่ยากจะเข้าใจจริงๆนั่นนี่แล้วเวกาพังนั้นก็ได้พูดต่อคิดซะว่าพวกฉันใช้ห้องสมุดห้องเดียวกันก็ได้และถ้าสักวันทุกคนทั่วโลกสามารถเข้าถึงสมองของฉันคนนี้ได้เหมือนกันก็เท่ากับว่ามนุษยชาติจะได้องค์ความรู้ของฉันไปใช้ตามสบายเลยแค่นั้นไม่พอถ้ามนุษย์ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการช่วยอัปเดตพังเล็กคอร์สให้กันและกันไปเรื่อยๆแล้วล่ะก็การสร้างทะเลแห่งสรรพความรู้ที่เหนือล้ำเกินสมองของฉันไปหลายเท่าก็ย่อมเป็นไปได้เช่นกันแล้วสักวันสมองก็จะกลายเป็นสิ่งที่มนุษยชาติสามารถแบ่งปันกันได้อย่างเสรีซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นช็อปเปอร์นี่ก็มีท่าทีตื่นเต้นเป็นอย่างมากแปลว่าฉันจะศึกษาวิชาแพทย์จากทุกที่ทั่วโลกได้เลยเหรอเวกาพังนั้นก็ได้ตอบกลับไปแน่นอนที่สุดเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นนะครับช็อปเปอร์นี่ก็ดีใจลอยขึ้นไปบนฟ้าโอ้ ส่วนจินเบนั้นก็ได้หันไปพูดกับเวกาพังแต่ถ้ามีแนวคิดส่วนตัวปะปนเข้าไปด้วยก็อาจเกิดปัญหาได้ไม่ใช่หรือเวกาพังก็เลยตอบจินเบกลับไปหัวไวดีนี่ชายชาตรีแห่งท้องทะเลจินเบแต่ว่านะถ้ามัวห่วงเรื่องพันนั้นวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีทางก้าวไปข้างหน้าได้หรอกเปะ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 แล้วในขณะเดียวกันนั่นเองบอนนี่นั้นก็ได้เอาดาบเลเซอร์ออกมาเพราะไอ้ความคิดแบบนั้นสินะเวกาพังนายคิดแต่จะผลักดันวิทยาศาสตร์ให้ก้าวหน้าโดยไม่สนว่าจะมีใครต้องตกเป็นเหยื่อบ้างเพราะอย่างนั้นเลยเปลี่ยนพ่อฉันเป็นอาวุธสงครามไร้หัวใจได้ลงคอสินะซึ่งบอนนี่นะครับได้เอาดาบเลเซอร์ชี้ตรงไปที่เวกาพังก็เลยทำให้เวกาพังนั้นตกใจและล้มหงายหลังลงไปเว้ออย่านะบอนนี่ดาบเลเซอร์เล่มนี้คือผลงานที่ล้มเหลวนะบอนนี่นั้นก็เลยพูดสวนกลับไป หุบปากฉันทดสอบมาแล้วอย่างน้อยก็ใช้ฟันได้แล้วกันทำให้พ่อฉันกลับเป็นเหมือนเดิมซะถ้าคำตอบของนายคือไม่ละก็ซึ่งเมื่อจินเบ้เห็นอย่างนั้นก็พยายามที่จะห้ามบอนนี่บอนนี่หยุดคิดให้ดีก่อนเถอะถ้าฆ่าเขาละก็เธอจะสร้างศัตรูจำนวนมหาศาลเลยนะส่วนเวกาพังนั้นก็พยายามที่จะบอกกับบอนนี่ปิดสวิตช์เดี๋ยวนี้เลยนะบอนนี่ลำแสงของดาบนั่นมันดึงดูดแมลงให้แห่กันมาซึ่งทันใดนั้นเองมันก็ได้มีฝูงแมลงจำนวนมากบินตรงเข้ามาหาบอนนี่ซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นบอนนี่นั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากร้องกรีดลั่นออกมาแล้วเธอนั้นก็หมดสติไปเพราะว่าบอนนี่นั้นเธอกลัวแมลงส่วนลูฟี่นั้นก็เข้าไปหยิบด้วงกวางขึ้นมาตัวหนึ่งด้วยท่าทีที่สนุกสนานเฮ้บอนนี่ดูสิมีด้วงครีมยักษ์ด้วยนะเมื่อช็อปเปอร์เห็นอย่างนั้นก็เลยหันไปตวาดใส่ลูฟี่มันใช่เวลามาอวดด้วงเหรอช่วยห่วงเรื่องที่เขาเป็นลมหน่อยเถอะแล้วจากนั้นเวกาพังก็ลุกขึ้นมานั่งเฮ้อก็สมควรแล้วล่ะบอนนี่อยากจะฆ่าฉันลึกก็เข้าใจได้อยู่หรอกนะดีนะที่เธอดันไปหยิบอาวุธที่ใช้การไม่ได้มาเลยรอดมาได้หวุดหวิดอ๋อจะว่าไปได้ยินว่าจนถึงเมื่อไม่นานมานี้พวกเจ้าอยู่ที่วาโนะคุนิสินะจริงหรือเปล่าที่ว่ามีมังกรแบบเดียวกับไคโดโผล่มาอีกตัวนะลูฟี่นั้นก็เลยตอบกลับไปอ๋อหมายถึงโมโมะเหรอเวกาพังนั้นก็ได้พูดต่อดูเหมือนว่าเขาคนนั้นจะกินผลปีศาจที่ล้มเหลวที่ฉันทิ้งไว้ที่พังฮาศาสตร์เข้าไปลูฟี่นั้นก็เลยพูดแทรกขึ้นมางั้นเหรออืมเฮ้อล้มเหลวเวกาพังนั้นก็เลยอธิบายให้กับลูฟี่ฟังผลนั่นคือผลปีศาจเทียมที่ฉันเป็นคนสร้างเองหลังจากได้องค์ประกอบสายเลือดของไคโดมาฉันก็ใช้เวลาถึงยี่สิบปีกับงบวิจัยสูงลิ่วจนสร้างขึ้นมาได้ในที่สุดแต่สุดท้ายฉันก็สร้างให้มันเป็นผลที่มีคุณสมบัติเหมือนกับต้นแบบไม่ได้ซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นนะครับลูฟี่นี่ก็เลยพยายามที่จะบอกกับเวกาพังอ๋อเพราะงั้นหมอนั่นเลยแปลงร่างเป็นมังกรเหมือนไคโดได้สินะผลนั่นไม่ได้ล้มเหลวซะหน่อยโมโมะน่ะพ่นไฟก็ได้พลังก็เยอะแถมตอนนี้ยังกลายเป็นเทพผู้พิทักษ์วาโนะคุนิไปแล้วด้วยลุงเป็นคนสร้างผลนั้นเหรอเนี่ยอย่างเจ๋งเลยแล้วเวกาพังนั้นก็ได้ถามลูฟี่ตัวเขาสีอะไรลูฟี่นั้นก็ได้ตอบกลับไปสีชมพูเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นเวกาพังนี่ก็เลยเอาหัวโขกลงไปที่พื้นด้วยท่าทีที่กำลังเจ็บใจนั่นไงเห็นไหมล่ะว่ามันล้มเหลวซึ่งเมื่อลูฟี่เห็นอย่างนั้นนะครับลูฟี่นี่ก็ถึงกับงงจะสีอะไรก็ช่างมันเถอะนะส่วนจินเบนั้นก็ได้พูดขึ้นอย่างนี้นี่เองเป็นอัจฉริยะผู้คลั่งความสมบูรณ์แบบสินะแล้วจากนั้นลูฟี่ก็ได้ขึ้นไปขี่บนหัวของหุ่นยนต์ยักษ์แล้วร้องตะโกนลงมาถามเวก้าพังแล้วหุ่นยนต์ยักษ์นี่ล่ะเจ้านี่ลุงก็เป็นคนสร้างหรือเปล่าทำให้มันขยับหน่อยสิเวก้าพังนั้นก็เลยตอบลูฟี่กลับไปเปล่าไม่ใช่เลยเจ้านี่คือยักษ์เหล็กในตำนานที่ว่ากันว่าเคยจู่โจมดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมดิจัวเมื่อสองร้อยปีก่อนเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นลูฟี่นี่ก็มีท่าทีตกใจเฮ้อ สองร้อย ปีก่อน แล้วเวกาพังนั้นก็ได้พูดต่อ แต่ตัวหุ่นยนต์ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อ เก้าร้อย ปีก่อน เมื่อได้ยินพูดอย่างนั้น มันก็ยิ่งทำให้ลูฟี่นั้นไม่อยากจะเชื่อเข้าไปใหญ่เหือโกหกใช่ไหมเนี่ย เวกาพังนั้นก็เลยพยายามที่จะพูดอธิบายต่อ ไม่มีใครรู้ว่ามันมีเป้าหมายอะไร ว่ากันว่าพลังงานของมันก่อนจะทันได้สร้างความเสียหาย พวกนักวิทยาศาสตร์ในตอนนั้น ตอนนั้นคงตกใจกันมากเพราะต้องเจอกับพลังวิทยาศาสตร์ที่ผิดยุคผิดสมัยสักขนาดนั้นเนี่ยนะ สุดท้ายก็ไม่มีใครรู้เลย ว่ามันโผล่มาจากไหน และตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ดูเหมือนว่ารัฐบาลโลกจะออกคำสั่งให้นำมันไปทำลายทิ้งให้สิ้นซาก แต่ความใคร่รู้ของเหล่านักวิทยาศาสตร์คงทำให้พวกเขาตัดใจทำไม่ลงก็เลยเก็บรักษาส่งต่อกันมาจนมาลงเอยอยู่ที่นี่ โดยที่รัฐบาลโลกไม่ได้ล่วงรู้เลย พวกเจ้านี่ก็เก่งนะ ที่หาตรงนี้เจอได้ ถ้ามองจากในเมือง ทางเข้าของที่นี่น่าจะดูเหมือนกำแพงธรรมดาแท้ๆ เมื่อได้ยินอย่างนั้นนะครับลูฟี่นี่ก็เลยพูดขึ้น ตอนนั้นรีบหนีกันอยู่ แล้วสายตาคนแก่มันก็เบ้อเบ้อน่ะส่วนช็อปเปอร์นั้นก็ได้ตอบกลับไป พวกเราตอนนั้นสายตาเลอะเลือนอยู่พอดี ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้บอนนี่ได้เพิ่มอายุขัยให้กับลูฟี่กับช็อปเปอร์ให้กลายเป็นคนแก่นั่นเอง เมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นเวกาพังนั้นก็เลยเข้าใจ อ้าวหรือน่าสงสารจริงๆ แล้วจากนั้นภาพนั้นก็ได้ตัดไปในฝั่งของพวกนิโคโรบินที่กำลังดูและฟังพวกลูฟี่คุยกันผ่านจอมอนิเตอร์ สองร้อย ปีก่อนเป็นปีเดียวกับที่มีการเคลื่อนไหว เรื่องการแบ่งแยกเผ่าพันธุ์มนุษย์เงือกพอดีเลย ส่วนแฟรงกี้นั้นก็ได้พูดขึ้น จะบอกว่าหุ่นยนต์นั่นเคยปีนขึ้นเรดไลน์มาแล้วงั้นเหรอ ชากะนั้นก็เลยตอบกลับไป ก็น่าจะเป็นแบบนั้นน่ะนะเวก้าฟอสหนึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่ฉันลองสร้างขึ้น โดยใช้ซากหุ่นยนต์นี่เป็นต้นแบบ แต่มีอยู่จุดหนึ่งที่แม้แต่พลังวิทยาศาสตร์ของฉันก็ยังสร้างเลียนแบบไม่ได้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าทหารจักรกลนี่จะถูกสร้างขึ้นเมื่อ เก้าร้อย ปีก่อนจริงๆ เมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นแฟรงกี้นี่ก็มีท่าทีตกใจ จุดที่ขนาดนายก็ยังเลียนแบบไม่ได้นี่หรอ แล้วชากะก็ได้พูดต่อ พลังขับเคลื่อนไงล่ะ ในอดีตน่าจะเคยมี พลังงานบางอย่างที่อยู่เหนือสามัญสำนึกของโลกยุคปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง ส่วนนามินั้นก็ได้พูดขึ้น เอาเป็นว่าลูฟี่ปลอดภัยดี ก็โล่งใจไปเรื่องนึงแหละนะ แล้วผู้หญิงคนนั้นนี่ใครกันอุซปนั้นก็เลยตอบนามิกลับไปจิวเวลรี่บอนนี่ไง เป็นโจรสลัดนะ ส่วนซันจินั้นก็ได้ยิ้มออกมาตอนเจอกันที่กลางทะเล ดูเด็กกว่านี้เยอะเลยนี่นะ ว่าแต่หัวเวก้าพังนั่นเจ๋งชะมัด แล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่เวก้าพังอีกครั้งสำหรับวันนี้เรื่องที่ฉันทำลงไป มันก็คงเลวร้ายมากจริงๆถึงเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นลูฟี่นี่ก็เลยมีท่าทีโมโห และหันไปต่อว่าเวก้าพัง ก็เออสิคุกเข่าขอโทษเขาเลยนะลุง ซึ่งเวก้าพังนั้นก็ได้บอกกับลูฟี่ อย่างเจ้าจะไปเข้าใจอะไรฮะ ฉันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องมอบให้กับเด็กคนนี้ ว่าแต่หมวกฟางลูฟี่ ฉันรู้สึกได้นะว่าโชคชะตานำพาเจ้ามาที่นี่ในวันนี้ เจ้าจะช่วยพาฉันออกไป จาก เอ็กเฮด นี่ได้หรือเปล่าและได้ยินพูดอย่างนั้นนะครับลูฟี่นี่ก็ตกใจเป็นอย่างมากเออแล้วจากนั้นนะครับภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่น่านน้ำก่อนที่จะขึ้นฝั่งเกาะ เอ็กเฮด ซึ่งเรือของพวก ซี พี ซีโร่ ได้ถูกพวกอสูรทะเลไซบอร์กล้อมเอาไว้ซึ่งพวก ซี พี ซีโร่ นั้นก็ได้จัดการไปแล้วหนึ่งตัวแล้วพวก ซี พี ซีโร่ นั้นก็ได้พูดขึ้นนี่ไซเพอร์โพพูดช่วยเปิดท่า เอ็กเฮด ให้เราเอาเรือเข้าเทียบด้วยซึ่งในตอนนี้นะครับลุจิคาคุแล้วก็สตุตซี่พวกเขาได้สวมหน้ากากที่บ่งบอกว่าเป็น ซี พี ซีโร่ ระดับสูงอบรมสัตว์เลี้ยงไม่ได้เรื่องเลยแฮะแล้วลุจินั้นก็ได้พูดต่อมีรายงานเข้ามาว่ามีคนเห็นจิวเวลรี่บอนนี่มุ่งหน้ามาที่ เอ็กเฮด นี่ด้วยเป็นผู้หญิงที่น่ารำคาญชะมัดโดนจับแล้วก็หนีซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ตอนนี้มันก็หมดประโยชน์แล้วนี่นะถ้าเจอก็กำจัดทิ้งเลยละกันแล้วในขณะเดียวกันนั่นเองพีทาโกรัสเขานั้นก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาหาชากะชากะเรือของรัฐบาลโผล่มาครับมีโจรสลัดอยู่แบบนี้พวกเราจะแย่เอานะไม่รู้ทำไมถึงมี ซี พี ซีโร่ อยู่บนเรือด้วยลุจิก็มาด้วยครับซึ่งเมื่อลิลิธได้ยินอย่างนั้นเธอนั้นก็มีท่าทีดีใจจับพวกนี้ส่งให้มันซะก็สิ้นเรื่องล็อบลุจิที่เป็นนักฆ่าสินะเมื่ออุซปได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีแตกตื่นเฮ้อล็อบลุจิเฮ้ยรีบๆปล่อยขาพวกเราทีเถอะซึ่งนามินั้นก็แตกตื่นเช่นกันไม่เอานะอีตานั่นยังไม่เลิกตามรังควานพวกเราอีกหรอส่วนซันจิก็ได้หันไปพูดกับโรบินสบายใจได้เลยโรบินจังไม่ว่าจะกี่ครั้งฉันก็จะปกป้องเธอเองแล้วชากะนั้นก็ได้พูดขึ้นแจ้งเรือนั่นว่าให้ทิ้งเซราฟิมไว้แล้วก็กลับไปซักเตรียมตัวพร้อมรับการโจมตีแล้วจะปฏิเสธไม่ให้รัฐบาลโลกเข้ามาเทียบท่าที่นี่ซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินคำตอบอย่างนั้นพวกเขาต่างก็พากันตกใจเฮ้อแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่แกนไลน์อาณาจักรคามาบักกะซึ่งในตอนนี้นะครับพวกคณะปฏิวัติกำลังพยายามที่จะซ่อมแซมบาโทโรมิวคูมะแต่แล้วจู่ๆคูมะนั้นก็มีท่าทีแปลกๆคุณดากอนคุณคูมะมีท่าทีแปลกๆครับซึ่งลินเบิร์กก็พยายามที่จะพูดกับคูมะคุณคูมะหยุดก่อนเถอะผมยังซ่อมแซมไม่เสร็จเลยซึ่งคนอื่นๆนั้นก็พยายามที่จะพูดกับคูมะคุณคูมะเป็นอะไรไปโดนกองทัพเรือควบคุมอีกแล้วเหรอแล้วทันใดนั้นเองคูมะนั้นก็ได้วิ่งออกไปพร้อมกับสายซ่อมที่ติดระยงระยางซึ่งเมื่อโคอาล่าเห็นอย่างนั้นก็เลยพูดขึ้นคุณคูมะจะไปไหนนะทั้งที่แทบจะขยับไม่ได้แล้วแท้ๆความคิดจิตใจก็ไม่น่าจะเหลือแล้วด้วยซึ่งคูมะนี่ก็ทั้งวิ่งทั้งล้มอยู่หลายครั้งเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อพวกคณะปฏิวัติเห็นอย่างนั้นพวกเขาต่างก็พากันงงเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบเลยครับคุณคูมะกลับมาเถอะส่วนท่านดราก้อนก็ได้ร้องตะโกนตามหลังไปเป็นอะไรไปคูมะนายจะไปไหนส่วนอีวานคอปนั้นก็ได้พูดขึ้นอยู่ที่นี่กับเราเถอะการต่อสู้ของพวกเรากองทัพปฏิวัติเพิ่งจะเริ่มต้นเองนะครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่ง พันหกสิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็กำลังเข้มข้นเลยพวก ซี พี ศูนย์ นี่ก็มาถึงท่าเรือของเกาะ เอ็กเฮด แล้วแต่ด็อกเตอร์เวก้าพังเนี่ยก็ไม่ยอมให้พวกล็อบรุจินี่เข้าไปภายในเกาะซึ่งก็น่าจะรู้ดีแหละว่าต้องมากำจัดเวก้าพังแน่นอนเวก้าพังนั้นก็เลยให้ทุกคนเตรียมตัวต่อสู้ส่วนในฝั่งของบาโทโลมิวคุมะจู่ๆนั้นก็มีท่าที่แปลกๆวิ่งไปล้มไปก็มารอดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุมะกันแน่ขอฝากทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ